มนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมจิตใจที่สามารถเลือกได้ว่าจะทำดีหรือไม่ดี และสิ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ คือการที่เราทุกคนเลือกทำความดี ความดีงามของมนุษย์ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องรอให้ใครเห็นหรือได้รับคำชม เพียงรอยยิ้มที่จริงใจ คำพูดที่ให้กำลังใจ หรือการช่วยเหลือเล็กๆ ที่ออกมาจากใจ ก็สามารถสร้างความอบอุ่นให้หัวใจของใครบางคนได้แล้ว เมื่อคนหนึ่งเริ่มทำดี อีกคนจะได้รับแรงบันดาลใจ และเมื่อหลายคนร่วมกันทำดี สังคมทั้งสังคมก็จะเปลี่ยนไป เพราะความสงบสุขไม่ได้เกิดจากกฎหมายหรืออำนาจเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากจิตสำนึกแห่งความดีที่อยู่ในใจของคนทุกคน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้อภัย เข้าใจผู้อื่น เห็นใจคนที่ลำบากกว่า และเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นั่นคือการสร้างความสงบในใจ และขยายไปสู่ความสงบของสังคมทั้งมวล ความดีอาจดูเล็กน้อย แต่มีพลังยิ่งใหญ่ เหมือนแสงเทียนเล่มหนึ่ง ที่สามารถจุดแสงให้เทียนอีกหลายเล่มสว่างตาม ขอเพียงเราทุกคนรักษาความดีในใจไว้ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยความเมตตาและความเข้าใจ โลกใบนี้จะสงบสุขขึ้นในทุกวัน ความดีงามของมนุษย์ คือพลังแห่งสันติที่ไม่มีวันดับ